สวัสดีครับ มาพบมาปะกับช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาแหมแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปค้นหา โบราณสถาน ของจังหวัดละปูนนะครับ ที่ยังมีอีกมากมายนะครับ ที่เรายังบ่ได้ไปแอวไปฮู้จักเตื้อนะครับ วันนี้จะเป็นที่ไหนเราไปแอวกันเลยนะครับ ไปครับ ครับ โบราณสถานที่ผมจะพาท่านผู้ชมไปแอวก็คือวัดจามเทวีนะครับ เป็นวัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองของจังหวัดละปูนมาเมินแล้วนะครับ วัดจามเทวีก็โอ้โหเป็นสร้างสมัยไหนนะครับ คิดว่าพระนางจามเทวีคงจะเป็นคนสร้างนะครับ เพราะว่าชื่อของวัดก็บอกตรงตัวอยู่แล้วนะครับ ครับ เราไปดูข้างในกันเลยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นพระธาตุเก่าแก่ ถ้าเหยียบหลายร้อยหลายพันปีนะครับ ผู้คนมาบูชากราบไหว้ตลอดนะครับ ครับ รูปแบบของพระธาตุก็เป็นองค์สี่เหลี่ยมนะครับ แล้วก็จะมีรูปปั้นพระพุทธรูป ไว้เป็นช่องเป็นช่องขึ้นไปนะครับ ครับ ผมก็คิดว่าพระธาตุนี้มัน มันบ่เหมือนพระธาตุทั่วๆไปของทางภาคเหนือเฮานะครับ ดูจากสถาปัตย์แล้วมันน่าจะเป็นผสมผสานตังลพบุรีหรือว่าละโวนะครับ ดูรูปทรงแล้วมันจะออกไปทางนั้นนะครับ ครับ พระธาตุนี้ก็มีความเก่าแก่ เป็นพระธาตุทรงสี่เหลี่ยมเนาะ คิดว่าคงได้รับอิทธิพลจากละโวนะครับ ส่วนมากเขาจะพบเห็นตังภาคใต้หรือว่าภาคกลางนักนะครับ รูปทรงแบบนี้นะครับ ต้องขอสุมาอภัยนะครับ มุมนี้จะมืดหน่อยนะครับ ครับ อันนี้ก็เป็นเจดีย์แปดเหลี่ยมนะครับ หรือพระธาตุหรือธาตุแปดเหลี่ยมนะครับ แต่ละมุมก็จะมีเปิ้นก็จะสร้างพระพุทธรูปไว้เป็นช่องเป็นช่องนะครับ วัดจามเทวีก็เป็นวัดคู่บ้านคู่เมืองมาหลายพันปีเหมือนกันนะครับ ดูจากร่องรอยที่หลงเหลืออยู่นะครับ คือพระธาตุหรือสิ่งปลูกสร้างที่ยังพอหลงเหลือร่องรอยอยู่นะครับ พระธาตุแห่งนี้ก็เป็นที่สักการะบูชาของนักศีลนักบุญทั้งหลายนะครับ มาว่าคนต่างใดมานะครับ ก็จะมาแวะกราบไหว้บูชานะครับ เพื่อเป็นเป็นสิริมงคลแก่ตนแก่ตัวนะครับ วัดจามเทวีบ่ฮู้ว่าชื่อเปิ้นสร้างเพราะเพราะพระนางจามเทวีสร้างหรือเปล่าก็ยังบ่ฮู้นะครับ เพราะชื่อว่าวัดจามเทวีนะครับ ครับ อันนี้ก็กูที่บรรจุอัฐิของครูบาเจ้าศรีวิชัยนะครับ และสถานที่พระราชทานเพลิงครูบาเจ้าศรีวิชัย วันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนา ปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบเก้า นะครับ ครับ เป็นได้พ้องครับ สถานที่เก่าแก่โบราณสถานของจังหวัดลำพูนเฮายังมีแหมนักนะครับ วันหลังผมจะไปถ่ายมาให้ดูนะครับ วันนี้ผมต้องขออนุญาตปิดคลิปไว้เพียงต่ออี้ก่อนนะครับ ก็จะไปลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องหนุ่มลุ่มน้ำทาตัวนะครับ ขอบคุณครับสำหรับการติดตาม